ค่ะ มื้อนี้มาตามความฝันแม่เพชร งวดที่ผ่านมาเพิ่นฝันว่า มีคนเอาเลขมาไว้เสี่ยงไว้ใต้หมอนให้เพิ่น552เข้า52เต็มๆงวดนี้มันฝันว่าเพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้ว แล้วก็มาฝันว่างูเป็นล้านๆโตเพิ่นว่า อ้อมข้างอ้อมเอวเพิ่นอยู่แสดงว่าเลขเข้าแล้วเพิ่นว่า จะเป็นเลขตัวใด ลองไปตามแม่เพชรได้เลยค่ะ
อ่าสวัสดีครับแม่เพชรคร
จ้าหวัดัดีจ้า
บ
ค่ะสวัสดีค่ะ
หวัดดีจ้า
วันนี้หมอรวยมาตามในทางให้เด้อนะครับ ในงวดก่อนแม่เพชรก็ฟันดีเนาะ
ค่ะ
ฝันยังไงเพิ่นว่า โอ้ผีผู้เก่าผู้หอทั้งป่ามาเขียนเลขให้อยู่ข้างบ่อนนอน
ค่ะ ค่ะ
อ่า
มาเขียนให้เป็นเลขยังก็เป็นตัว
ห้าห้าสอง
ห้าห้าสองเลขห้าสองตรงเนาะ <coughs> วันนี้ซี่เขาหลายคนตัวหลายคนบอกว่านำแม่เพชรให้แน่หมอเลยก็ว่าถ่ายสิใหญ่ก็ต้องมาตาม วันนี้ก็เลยมาตามแล้วนะครับก็ยินข่าวว่าเป็นเพชรฝันแล้ว แต่ว่าบาดตอนมาถามท่านฝันนะบาดบ่ได้มาถามฝันสามฝันหมดเนาะ
บ่ฝันหลังมาเจ้ามาแล้วนี่
เดี๋ยวว่าแล้วพอหลังมาจาก
แม่น เออ
มาแล้วแม่ฝันเลยถามฝันเลย แต่ว่าไมแต่เรียงดีๆก็เลยต้องมาถามว่าแม่ฝันยังแน่ต้องมาคอยสรุปใส่กันเนาะเอาแม่ฝันแรกฝันว่าได้แม่จ่าเดียวแม่ฝันมา
ฝันแรกก็ฝันว่าขายของเต็มบ้านบ้านเลขที่แปดหก
อืม
วันนั้นมีพ่อใหญ่นั่นมาเพิ่นเพิ่นตายแล้วแพร่ผาดบามาถามกินเหล้าเพิ่นย่างขึ้นมาตั้งเฮียนน่ะย่างขึ้นมามาถามกินเหล้าเลยว่า
อืม
อันมานำกันสองคนผู้เฒ่าอันล่ะก็เลยว่าขายของเต็มบ้านก็เลยว่าได้ซื้อบ้านเลขที่นำลองเบิ่ง
ได้ที่ก็แม่
แปดหก
หมู่
หมู่สี่
เป็ดหกหมู่สี่เด้อนะครับ
อืม
ว่าเป็ดหกก็เรียกว่าการเป็ดเก่าน้ำแน่เนาะ
อ่า
วันนี้ฝันอีกทีหนึงเลยไอ้ฝันว่าอะไรบ้างนะ
ก็ฝันมาตามาล่ะ
โอ้สามีเนาะแม่เนาะสิเสียชีวิตไปแล้ว
อ่า อ่า
เพิ่นมาในละแม่ในฝัน
เพิ่นมามาให้ให้ล่ะ ว่าเราไปถิ่มเงินใส่หน้ารถเขา
อืม
ก็เลยไปจับขึ้นมาฝันว่าเราสูญให้เลยไปจับเงินขึ้นมาไว้อันน่ะก็เลยว่าซื้อไปนำอายุเรานำอายุเราหกเจ็ด
อืม
หกสิบเจ็ดหกเจ็ดหกแปด
เออหกเจ็ดหกแปด
เราตีว่าอยู่อันนั่นเราอยู่
อันแม่คือบอกผมเขียนหกเจ็ดแปดหรือซื้อลอตเตอรี่ไว้บ่
เขาซื้อแต่ลอตเตอรี่ตัวนี้ก็ยังว่า
โอ้โอ้หาบ่ได้ก็ได้ซื้อลอตเตอรี่หกเจ็ดแปดไว้อืม
แมน แมน เลขมันออกช่วงเราตายห้าหกเจ็ด
อืม
เต็มเต็ม
หาบ่ได้
ไม่ได้
ก็เลยเอาอันหกเจ็ดแปด
แมน
แต่ว่าแบงค์นี่เขาถิ่มเสนารถเป็นแบงค์ยังไงแบงค์ร้อยบ่แบงค์หยัง
แบ่งร้อยออกจากมือข่อยแล้วก็ทิม
ถิ่มเสนารถเขาเพราะยังกระสุนไหน
ไว้หน้ารถเขา เราเลยว่าทิมไปยังเงินพะนะว่าเราเลยว่าทิมไปยังเราเลยศูนย์ข่อยเราได้เนาะข่อยก็เลยไปเก็บขึ้นมาไว้เงินแบ่งร้อย
อืม นะ
หั้นน่ะ
ได้ซื้อลอตเตอรี่ไปหกเจ็ดแปดเนาะเป็น
แม่น
เลขตาเนาะ
อา
อืมแสดงมีสองฝันมีเกี่ยวกับบ้าน
อือ
กับตาเนาะ
อา
บ้านนี้ขึ้นวันสิใหญ่ญาติว่าฝันดีครับฝันเกิดมา
เออบ่เคย
บ่เคยฝันสิจักเทีย
บ่เคยบ่เคยเห็น
อืมฝันเห็นงูเป็นกอง
มันก็เลยตีได้สองอย่างว่าเลขที่ย่าได้มาเขาแล้ว
งู
อืม
หรือสิเป็นเลขนี้เขาก็เป็นไปได้
หลาย
เออ
พี่น้องเรามาฟังเบิ่งฝันน่ะสำคัญกว่าหมู่
พิจารณาเอาเนาะ
ฝันนี่ฝันคักกว่าหมู่
ค่ะ
อืม
นี่ล่ะฝันที่น่าจะเป็นโชคเป็นลาภ
ฝันเห็นงูเป็นกอง
ก็ลองฟังเบิ่ง เอาแม่ฝันทางไหน
ฝันไปนั่งอยู่กลางวงงูบักยัวเยียอยู่เบิ่บ่หลุดก็เป็นพันตัวว่าแม่นเป็นล้านเลย
เป็นลาบตัว
ล้านโตเลย
แจ็คว่าไงซ้ำสนามฟุตบอลพุ่น
ว้ายพุ่นละเนาะมีแต่รุ่นพี่
เอ้
รุ่นขาแข็งไปยัวเยียแต่ว่าบ่มาหาเฮามีแต่เดียวยกคอกันจั่งซี้ก็เลยเอามือไปกำเอาจั่งซี้เด็กคิดว่า
ว่าไงงูนี่เป็นกองเลย
ซุม ยัวเยียอยู่นั่นก็อยู่เยียแต่เลาล่ะอยู่แต่หมู่เพิ่นแต่ว่าหม้องเรานั่งนี่บ่ติงมีแต่เดียวยกขึ้นมาจั่งซี้หั้นน่ะ
มันเป็นกองวงกลมหรือเป็นสี่เหลี่ยมไง
กลมเลยล่ะวงกลมที่
เป็นวงกลมแบบไง
คือเรานั่งอยู่นี่คือเรานั่งอยู่จั่งซี้ล่ะ มันอยู่วงกลม
เข้าไปนานทั้งงู
ก็นั่งอยู่วงกลมในงูก็ยังเว้าเนาะก็เลย
ว้าวเนาะ
อ้าน ก็สะเดิดขึ้นฮึด
นั่งอยู่งูเลยติ
อืมมาทั้งงูดิ
นั่งบ่ได้นั่งเทิงงูแต่ว่า
นางทั้งกองงู
ไอ้นั่งอยู่
อยู่ อยู่วงกลมตรงข่อยนั่งนี่มันบ่มีงู
โอ้
บ่มีงูแต่มันเป็นวงกลม
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
แต่ว่ามีตัวลงยกขึ้นมาจั่งซี้ก็เลยเอามือไปกำเอาจั่งซี้
โอ้ยเขาเมียนคิดออกแล้วสั่น
เออ
มันจะเป็นลักษณะย่ายนี่บกขมจังซี่เนาะ
เออ
ยายนางอยู่กลางแต่บ่มีงู
บ่มี แต่
แต่ทั้งข้างงูเบิด
ยัวเยียยัวเยียอยู่จั่งซั้นล่ะแต่ว่าเพิ่น
ก็เลยมีตัวหนึ่งพกง้อหัวกันมาย่ายมือจับเลย
แม่นยกขึ้นจั่งซี้ยกขึ้น
โอ้ ย
ยกขึ้น แต่ว่าเพิ่นบ่มาตอดมาหยังเดะ
มันมัน
ซุมซุมเป็นกองก็กองอยู่นั่นล่ะ
ศูนย์
ยัวเยียยัวเยียอยู่ข้อยว่าต้องมีศูนย์
ศูนย์มาศูนย์เก้าเจ็ดแต่ย่ายอย่างย่ายตีไว้ตรงไหน
ก็ก็ข้อยว่าข้อยมักห้าเจ็ดศูนย์
โอ้มาหาเจ็ดศูนย์มาย่ายเนาะ
ห้าเจ็ดศูนย์
จับข้อยว่าเจ็ดเนาะ
เออ
ข้อยอยู่นั่งในวงกลมในวงกลมแม่นก็ต้องมักอันนี้มันตัวกันที่ว่าห้าเจ็ดเก้าเราว่าตัวกันแม่นบ่เออ
แล้วเป็นศูนย์ อื ม ครับ
พิจารณาเอา
พิจารณาเนาะตามย่ายว่าเนาะเขาก็เอาตามย่ายน่ะมันต้องมาหลายตัว
แต่ว่ามันมันบ่แม่นเที่ยเดียวเนาะมันฝันสองสามเที่ยเนาะ
อืม กันตามเสียเนาะ
แต่ว่าฝันเมื่อคืนนี้เอ้ยว่ามัน
ฝันว่าสินฝันฮักกโม
แม่นเป็นตาย้าน
ฝันงูเป็นลานตัวอยู่ในวงกลม
แม่น
งูมันเป็นกองแบบง่ายแต่ว่าเป็นลักษณะวงกลม
นั่งนั่งนั่งอยู่จั่งซี้ล่ะนั่งอยู่อันนี้งูจะยกขึ้นจั่งซี้บ่ก็เลยเอามือไปกำคอจั่งซี้ล่ะก็บ่ย้านเดะ
อืม
แต่ว่ามาไปเห็นงูอั่นในในฝันน่ะมันเป็นยัวเยียแหม
ครับ
โอ๊ยเป็นล้านล้านโตแต่บ่ว่าดอกพันโต
แต่ว่าแต่ว่าเป็นวงกลม
แม่น
ย่ายนางอยู่กลางแต่นี่มองย่ายนางบ่มีงู
แม่น บ่
มีงูตัวหนึ่งงกอยู่
มีมีอยู่วงลำมื้อนี้ก็มีเบิดแหละแต่ว่ามันบ่มาใกล้เรานะเรานั่งอยู่ในวงกลมจั่งซี้แหม
เออ เออ เออ
หั้นน่ะ
วันนี้งู
ก็มีตัวเดียวยกขึ้นมาจั่งซี้
ยายจับมาเลย
แม่น เพิ่นสิมาให้โชคเราจั่งซั้นบ่
ก็ยังว่าหรือเลขของเขาแล้วเนี่ย
รึเลขเข้าซั้นเดะ
ก็เลยตีได้สองอย่างเนาะยายว่าฟังว่ามีแต่ก่อนหน้านั้น
แม่น เออ
ก็คือฝันไม่ท่องกับผู้เฒ่ามาสองคน
เออ
ไม่ท่องมากับผู้เฒ่าอีกผู้หนึ่งเป็นสองคน
อา
มาบ้านยายมาคอยกินเหล้า
แม่น
ยายเลยตีว่าเออเลขบ้านแปดสิบหกหมู่สี่
ก็ฝันว่าขายของเต็มเรือนล่ะเพิ่นเลยมาขอกินเหล้าน่ะ
ครับก็เลย ก็เลยกัดให้น้ำนำเป็นแบบเก้าเนาะ
แม่น
แล้วบัดนี้ยายก็มาฝันให้คุณตาคือสามีที่เสียชีวิตไปแล้วที่รถแท็กซี่มาย่าเอาเงินร้อยดึกเสนารถเขา ตาเลยซูนให้พอซูนให้ยายก็เลยเอาขึ้นวะ
อา อา
ยายก็เลยว่าเคยถือเขาเลขตา
แม่น
มาแล้วแต่มันบ่มี
อา
หาได้จะเป็นหกเจ็ดแปด
อา
แม่นว่ายายได้ซื้อซื้อลอตเตอรี่ไว้
แม่น แม่น
หกเจ็ดแปดเด้อนะครับ นี่คือเลขยายซื้อไว้แล้วเด้อลอตเตอรี่
อา
บาทนี้มาฝันวันภายไงเนี่ยฝันเห็นงูเป็นล้านตัวเป็นกองบางไงเป็นวงกลมยายนางอยู่กลาง
บ่เป็นใจ เคย บ่เคยฝันเห็น
อืมแต่ว่ามันมีงูตรงมันเราดัง บาทนี้งูหลายๆขางตัวเราเนี่ยมันมีตัวหนึ่งยกหัวขึ้นยายลงมือจับ จับเอาหัวเลยมายาย
แม่น
ว่ายายแล้วว่าละมักหาเจ็ดศูนย์
ข้อยก็ว่าจับมันก็เป็นเจ็ดแหล้วเนาะ
ครับหาเจ็ดศูนย์มาแล้วว่าเอากันน้ำแดงงูหลายอาจจะเป็น
อา
หาเจ็ดเก้าก็ได้นะครับก็เอียนกับแย่ทำนี่ล่ะ
อืม เป็นกองเนาะ มันงูใหญ่กองจึ้มกึ้มอยู่เนาะ
ครับ อืม
มันก็สวนไปสวนมาแต่แต่
คือพี่น้องตีจังไดก็ลองคอมเมนต์กันฟังมาเด้อนะครับ
หม้องเรานั่งนี่มัน มันบ่มีงู คิดเอาเนาะ คิดเอาเนาะ
ครับไอ้คิดจังหนึงก็บอกแล้วก็คิดว่าเอองูเป็นวงกลมเนี่ยก็อาจจะเป็นศูนย์เนาะ
แม่นอยู่นั่ง
ย้ายว่าน้ำซีกับน้ำเก่า
นั่งอยู่ในวงกลมอะ
อืม เพราะว่าเคยฝันทีหนึ่ง
ฝันปริศนาอยู่เด้
ย้ายฝันทีหนึ่งเป็นซีเนาะที่ว่าเรื่องอะไรต้นสามกับแม่ไหม
อา
แม่ตีสองซีมามันเป็นมันสิเป็นซีอีกอันนี้ก็เลยคิดว่ามันอาจจะเป็นซีเป็นเก่าก็ได้
อา บ่มันงวดนี้ฝันเห็นตาเดะ ย ยายบ่เห็นเดะงวด
เออ เออ
ที่ถูกเลขสองงวดมาเห็นยายเดะ
อืม
ยายเข้ามาหาสองงวด งวด อืม งวดออกห้าสองเลาก็มาตายอยู่เรือน
ครับ
ยายฝันว่ามา มาตาย เอ้าแม่เจ้าคือตายแล้ว ตายแล้วกูอยากตายอีก เพิ่นว่านะ
เนาะ
เลขมันก็มาลูกมาพี่มาน้องสองสี่ก็มาห้าสอง
อืม
มันออกพี่น้องมันเลขเขาบ่ไกลกันนะ
ครับ แต่ว่าวันนี้แม่เราว่างูใหญ่มาหาเจ็ดศูนย์
แม่น
ตัวกันหาเจ็ดเก้า
แม่น
ประมาณนี้นะแม่เนาะ
เออ กองงูมันเป็นกองล่ะว่าบ่แน่ แต่ว่าหม้องข้อยนั่งเป็นวงกลมแล้วมีงูตัวหนึ่งยกขึ้นจั่งซี้หั้นน่ะ ความหมายว่าก็เลยมือไปจับ งูก็บ่กัดก็ยกอยู่จั่งซี้ก็ไปจับก็เสลออยู่จั่งซี้
อืมตีซอยกันเนาะ
อา
เอาพี่น้องเห็นต่างนะก็ตีซอยกันเด้อนะครับ ส่วนหมอรวยกับแม่ตุ้ยก็เอาตามย้ายวานนี่ล่ะ
พิจารณาเอา
เออ
ฝันงวดนี้ฝันหลายอย่าง
อืม
ยังว่าไว้เนาะ
เออจะต้องคอยถ่ายรอบหนึ่งโค้งสุดท้าย
แต่มันมันเป็นเลข มันเป็นเลขใกล้เคียงกันอยู่คือเก่า
เออ FC ก็อยากได้ตัวเดียวเน้นๆเด้เดี๋ยว
อืม
ถ้าต้องคอยมาตั้งทีหนึ่ง
จะฝันว่ามานี่เนาะ
อา ๆ
ไปก่อน
คือพี่น้องตีเก่งกับตีในความฝัน
อ่าฝันคือแบบเก่าแล้วเนาะ
ฝันงูเนี่ยนะสนใจกูมู
แต่ว่างู งูนี่น่าสนใจ
แม่นอยู่
เพราะว่ามัน
แต่ว่าเขาตีแตกว่าเท่านั้นล่ะ
งูเกินประมาณอีหลี
เออน่าสนใจอยู่งู
เป็นล้านตัวไปเนาะ
งูมันหลายเนาะ
เออ
เป็นกองบางแง่วงกลม
มันจะโชค
บานนี้ย้ายนางอยู่กลาง แต่ว่าเป็นวงกลมบ่มีงู
กลางวงกลมนี่บ่มีงู มีอยู่แต่ว่ามันอยู่ในวงกลมนี่ตรงหม้องนั่งบ่มี
มัน มันบอกเขามา เออ
มันก็ยั้วเยี้ยอยู่พอเลานั่นล่ะ
เออ
พองูน่ะแต่ว่ามีตัวหนึ่งยกขึ้นจั่งซี้
มีตัวหนึ่ง
ข้อยก็เลยมาจับเอาจั่งซี้จับแล้วก็บ่ติงแหม
อืมตีเอาอยู่หม้องจับอะ
อืม
เออ
เออคือเขาวงกลมมันล่ะ
นี่แหละก็เลยมาตีเอาจุดนี้แหละ
เขามีศูนย์
เออ
ก็ว่าย้ายตีเขาก็บ่ได้คะแนนเนาะ
ว่าเป็นวงกลม
ย้ายว่าหาเจ็ดศูนย์
อ่า
อืม
เออ570 คือ
เออหรือจะเป็น
สี่ก็ได้แล้วแต่ใส่เนาะสี่ก็ได้
ห้า เออ ย้ายว่าห้าเจ็ดเก้าตัวกันเนาะ
สี่ อืม เออตกกัน
พี่น้องพี่น้องลองตีเบิ่งได้ก็ลองคอมเมนต์เข้ามาเด้อนะครับ
เออ
แต่เราเรียงมาว่าไหนมาเตียงมาแล้วก็ตีศูนย์ศูนย์สี่ศูนย์สี่เก้าศูนย์
เอาเป็นศูนย์เป็นเอาแยกเป็นสี่แม่นบ่
ยายแค่ตีครับเมียตอนเป็นสี่ได้ตอนได้จำได้เรียกว่าอาจจะเป็นงูอาจจะเป็น
แม่นอยู่ แต่เราเป็นเราไปจับงูนะก็เลยตีเอ๊ะตีเป็นนั่นเราว่าสี่ก็ได้สี่เจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์นี่
อืม อืม อืม
หลักสี่หลักห้านี่น่ะ
อืมจำ
สูสีกัน
ครับ
แม่นบ่ล่ะ
ต้องอาจจะมีศูนย์
เออ
ศูนย์ศูนย์เนี่ยว่ามักศูนย์เจ็ดก็ตามย่าว่าไว้
อืม
ต้องมาหลายตัวเนาะ
อ่า
แล้วพี่น้องว่าอยากหลายตัวต้องคอยตามโค้งสุดท้ายทีนึง
เดี๋ยวอีกคอยดูอีกทีหนึ่ง
อ่าฝันไม่ห่านผีผู้เอาคนมาบอก
มันเป็นผู้เก่าเอาไว้ใต้หมอนเนาะมันจั่งบ่
เออถ้าผู้เพิ่นมาบอก
ครับแล้วต้องคอยตามเนาะ
หลายตัว
อ่า
อันนี้พี่น้องไม่ได้ตีแข้งเลี้ยงงูนี่ก็เที่ยว
อันนั้นมัน อันนั้น อันบ้านเลขที่สิดอกแปดหก
อืมแต่โทรบัตรที
วันน่ะขายของเต็มบ้าน
อันตาง่นแบงลอยว่างขึ้นหน้ารถเนี่ย
อ่า
อืมย่ายว่าอั่นเคยซื้อน้ำตาเลขตัวเดียวย่ายถึง
ห้าหกเจ็ดเนี่ยเลขเรา
มันมามีแกเลยเอาหกเจ็ดแปด
แม่น
นะครับก็แยกซื้อไปแล้วเด้อนะครับ
อ่า
ลอตเตอรี่หกเจ็ดแปดเด้อนะครับ เป็นเลขตา ส่วนเลขงูคือห้าเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดเก้าเด้อนะครับเอาสรุปตามนี้เลยพี่น้องนะครับอืมพี่น้องมีความเห็นแตกต่างจากแม่นะครับ หรือยังไงพวกฝันเกี่ยวกับงูคอมเมนต์เข้ามาซอยกันเด้อนะครับ
มันบ่เคยฝันจั่งซี้เที่ย
ผมว่าฝันนี่แหละฝันนี่เป็นถือเลขฝันงูใหญ่กองใหญ่นี่แหละ
คือมันเราได้คือมันเราได้เลขแล้ว
ยายยายบ่เคยฝันแบบนี้เนาะ
บ่แล้วเกิดมาบ่เคยฝัน
อืม ให้พี่น้องที่ดีอาจจะมีโชคในคลิปนี้ก็ได้
บ่เคยบ่เคย
บ่เคยฝันแบบจั่งซี้มีแต่ฝันเป็นโต
บ่บ่พิลึกพิลึกพิลั่นเลย
ลองมาตีซอยกันเด้อนะครับอืมย้ายตีเด้
งูก็แม่น บ่แม่นงู
ย้ายตีหาเจ็ดศูนย์เขาเรียกกันหาเจ็ดเก้านะครับ พี่น้องเห็นตั้งแต่คอมเมนต์มามา
มันน่ะมันธรรมดานะงูแหม
ครับเอาจบๆมันมา
เป็นล้านๆโตพู้นเนาะงูแหม
คือว่าฝันแปลกฝันดี
เกี่ยวกันยั้วเยี้ยยั้วเยี้ยอันดิ้นอยู่นั่นล่ะซุ่มอยู่กองนั่นน่ะ
อ่า
ฝันเป็นตัว
แต่ว่าบ่มาใกล้เรา
งูหลายนี่ก็สิบ่แม่นโชคใหญ่มันหลาย
อืมถูกไงนึกว่าลอตเตอรี่ถูกแล้วเลยถือรางวัลที่หนึ่งอ่ะเนี่ย
กองบักใหญ่อ้อมเรามันก็ยั้วเยี้ยยั้วเยี้ย
มันหลายไหม อาจจะเป็นเลขเบิลก็ได้เดะเนาะรึจั่งใดมันหลาย
ก็ลองตีซอยกันทีเดียวเนาะถือว่าฝันดี
เจ็ดเจ็ดบ่
มันหลายไหมยาย
เก้าเจ็ดเจ็ด
หลายตัวเดะ
เลขงามเนาะ
เออก็
อ๋อความคิดเราก็เว้าไปได้ทุกอย่างเนาะ
เออเราจะมันเข้ามาตีเนาะ
อ้อ
เออ
มัน
เว้าไปได้ทุกอย่าง
ตีตีนะ
เข้ามาตีมันต้องต้องเถียงกันจักหน่อยเด้
แม่น
มันบ่คือเฮาเลขเป็นตัวเด้
แม่น
แม่น
อืม
มันบ่คือเพิ่นเขียนให้
บางคนก็ว่ากลมแย่นางบ่กลมอาจจะเป็นศูนย์สินะ
เออแม่น
ย่าอาจจะเป็นเก้าหรือเป็นสี่ก็ได้ตัวย่านี่
อืม
จับอาจจะเป็น
เก้าสี่ศูนย์พู้นล่ะ
เออหรือจับกับเจ็ดที่แล้วงูก็เป็นเจ็ดหรือเป็นเก้าก็ได้สินะแต่ว่าผมเรียกผมมักก็งูเนี่ยว่างูหลายแต่เป็นเจ็ดเก้าก็เอาตัวอื่นใส่เอา
งูหลายเป็นเจ็ดเก้า
ก็ข้อยข้อยมาคิดพ้อความฝันข้อยยังคิดย้านอยู่เลย
เออ เอาตีใส่กันเนาะ
แต่ว่ามันบ่มาใกล้เดะ
ครับ
ขนาดข้อยนั่งอยู่จั่งซี้เห็นบ่มันสิวงกลมแค่ข้อยนั่งดมนี่
อืม
ข้างข้างก็งูเบิด
มันบ่มันมันบ่เฮ็ดหยังคนเนาะ
งู บ่แล้วก็งูก็เกี่ยวกับฟันกันอยู่จั่งซั้นน่ะตามลัทธิของงูว่าซั่นเถาะแต่มีตัวหนึ่งยกขึ้นจั่งซี้ตัวเดียวนี่มื้ออื่นเพิ่นก็เกี่ยวกัน เกี่ยวกันพันกันอยู่หั้นน่ะ มันบ่แม่นน้อยน้อยเดะงู
เป็นล้านตัวเนาะ
ฟันงูหลาย
เอามีโชคในคลิปนี่แหละพี่น้องตีสกัดเด้อนะครับ
โอ้ย
อ่า
คอมเมนต์มาซอยหมอเลยนะหมอเลยก็ตีว่าเตีย
งูหลายๆติ
ย้ายตีเองได้เนี่ยหมอเลยไม่ได้ตีซอยได้เนี่ย
งูหลายๆว่าติ
อืม ก็ตีตะกันว่าว่าย้ายว่าตีหาเจ็ดศูนย์หมอเลยก็เลยว่าเอองูลาเป็นเจ็ดเก้าเลยหาเจ็ดเก้าซอยกัน
แล้ว FC FC ก็สิคอมเมนต์ตีมาเนาะว่าลง
หาตีสกัดได้เด้อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจังไรจะมาสรุปกันทีหนึ่ง
บ่เกิดมาบ่เคยฝันปานนี้จักเที่ยเนาะบ่เคยบ่เคยเห็น
อ่า อ่า
แต่แต่ว่าช่วง.